คือวันนี้ก็อยู่กับช่อง gunx5 นะครับ เออ อะไรนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมไขปริศนาแต่ไม่เกมไขปริศนาแบบ อู้ดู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  ดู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  โอเคนะครับ เขาก็มากวนนะครับ โอเค เล่นเล่นกันเลย เดี๋ยวนี้เขาส่งกันเองค่ะ เสียงดังมากเลยอะ โอเค อ้าว นี่คือเด็กคนนั้นนะครับโชคดีครับที่ แล้วทุกคนไม่ต้องติดตามช่องโอเคในชีวีสองนะครับ เดี๋ยวเราให้ติดตามช่องโอเคเฉยๆก็พอเพราะว่าช่องโอเคคือไม่มีใครทำช่องแล้วครับ นะ ไม่ทำช่องแล้วเหรอ ไม่ทำแล้ว แล้วทุกคนอย่าติดตามช่องโอเคติชินนะครับถึงแม้จะเป็นโอเคเฉยๆแล้วโอเคติชินV2นะครับ ห้ามติดตาม โอ้ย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 ขอแค่ส่วนตัวกับช่องโอเคติชินนะครับ เฮ้ยไม่ดึงเชือก เฮ้ยข้างในเชือกมีอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god อือ ว้าว อ้าอ้า อ้า ไอ้เต้ โอเคครับอยู่โอเค เริ่มจากด่านแรก
อ๋อจำได้คนนี้ เนตตี้
ไม่ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาไม่รู้เหรอ
นี่ ไม่รู้จะเชื่ออะไรนะแต่ที่ขอคุยกับเด็กๆหน่อย
โอเค เริ่มด่านแรก จัด โอเค
เอาละ
chapter 1
เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรกันนิดหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้ฉันเป็นนายหญิงของบ้านนี้แล้ว และเวลาที่ฉันอยู่แลต้องทำตัวเรียบร้อย
โอ้
ได้ยินไหม
โอ้ย
ร้อย ให้เรียบร้อยนะ
โอ้ยโอ้ยอิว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 
งานแต่งงานห้ามส่งเสียงเอะอะโวยวายอะไรทั้งสิ้น เกเรนี่
ว่ากี่ที
ของแม่แล้วคืนมา ฉันเป็นแม่เธอ นี่ ได้เวลาเปลี่ยนแล้ว
เสียบ โอเค โอ้
ไงจ๊ะเซดริก
โอเคโอเค
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็จะเจอกันก่อนพิธีนะแต่ยังไงนี่ก็ไม่ใช่งานแต่งครั้งแรกของเราอยู่แล้วนี่นะ มาแล้วคุณหญิงสเตชโอ้เซมว่านี่ก็ใช่ รีบไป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 
โอ้ กด
รีบไปรีบ
มันหมอนี่ หมอผ่าตัด
เจ้าสาวอยู่ไหน
มาเลยครับวันนี้ป้า
นะเจ้าสาวอยู่ไหนเซดริก
มาเลยครับผมขอแนะนำผู้มาของผมครับเซลมาควิกลี่เซลมานี่คุณหญิงสมิธ
โอเค
โอ้สวัสดีค่ะท่านฉันยินดีต้อนรับค่ะฉันอาจจะไร้มารยาท
ตัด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 
ไม่ใช่ค่ะ อาจจะไม่ค่อย ร่าเริง ท่านได้เยือนเรามาจากเมืองสูงอากาศรอบๆตัวท่านส่องประกายด้วยความเหนือชั้นเป็นการต้อนรับที่ดีมากลุกขึ้นได้แล้ว
ลูกของผมได้เข้ามาแล้วนะครับและลูกชายของสมิธก็ลูกสาว ที่จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชุดอะไรแต่ว่า
โอเค
ป้าก็จะรีบมา
ขอสร้าง เฮ้ย หนักก็เท่ากันนะ อะไรอะทำไงอะ
อีวานเจลีนไง
หายไปหรอก จำที่เรียนมาได้ใช่ไหม ฉันขอแนะนำลูกบุญธรรมของฉันคุณอีวานเจเลสติ
โอเคได้ละ
งานอะไรกันกับรองเท้าเข้านี่ล่ะฮะ ไปดื่มเหล้าเบอร์รี่ดีกว่า ท่านคะฉันขออนุญาตประจบด้วยการรินเหล้าเชอรี่ใส่หน้าเมียให้ท่านเลยนะคะ
โอเค
ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้งนะคะคุณนาย
โอเค ด่าต่อไปผีเสื้อ
พูดเองเกินไปพูดด้วยไม่ได้
ว้าว
และยินดีที่ได้พบกันนะจ๊ะเด็ก
สวัสดีอีวานเจลีน ท่าทางสบายดีนะ
ๆสุขเกษมดีค่ะ
โอเคครบละ
คุณคงจะมีความยินดีมากที่ได้สมรสอีกครั้งนะคะ
เอออ๋อใช่คือ
อืม
คุณว่าไงนะ
อืม
สุขเกษม
อืม
อ๋ออ๋อใช่
อืม
แย่จัง
อืม อืม
ฉันสบายดีค่ะ
โอเค
อีวานเจเลส
โอเค
เอาละค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ อีมาเจนแน่เหรอ ไม่เห็นเหมือนเลย
โอเค โอ้ my god
เป็นอย่างนั้น
ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เกมสั้น แล้วผมก็จะไม่เล่นเกมนี้อีกเลย พ่อตั๋วหมดซะก่อน
ทำไงดี เราต้องช่วยพ่อนะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ว่าคลิปไหนด้วย อย่าลืมติดช่อง gunx5 ด้วย
เรียบร้อยไหม
เราเส้นตาย
บทที่ 5 นะไซมุต้องทำตามที่ผู้ใหญ่บอก